สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะบ่ได้มาโดนแล้วว่าจมูกไม่ได้เข่าทีแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่งเพิ่งจะเข่าทีหน้าเพิ่งจะเศร้าบวมหรือว่าเป็นแบบว่า เขินอย่างล่ะ เพิ่งเข่าทีอะนะ เขาไปใส่บอดี้ก็จะปวดแล้วตอนอากาศร้อนร้อนพี่น้องค่ะวันนี้เล่นอยู่ลพบุรีค่ะบ่ได้มาบ่ได้ถ่ายคลิปประมาณ เกือบสองอาทิตย์พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็จะมามาแต่งหน้านะจ๊ะแต่งหน้าแดนชายหวานๆ อันดับแรกเราต้องลงเบสก่อนนะคะ เพื่อปรับสภาพผิวบนใบหน้าบนหนังหน้าของเรานะคะเพราะว่า หน้าเขากับบริสวยหรูขนาดนั้นนะคะเขาต้องใส่อย่างบำรุงบำรุงแบบว่าซอยให้มันหน้าแป้งเข้าหน้าสินะนะพี่น้องค่ะ ลงไปเลย ก็ลูบลูบเป็นทั่วใบหน้านะคะ หยุดว่าหันกับไปเล่นบ้านเจมจังมาก หยุดที่หามือไปเล่นบ้านเจมจังมากับเพิ่งน้อย กับแมทธิวกับเปี่ยวกับตานะจ๊ะเอมี่ผู้นึง อัดรถเพิ่งน้อยไป แล้วก็เลี้ยงดีเลี้ยงดูปูเสื้อดีตื่นขึ้นมาหาเนื้อใหญ่ให้กินให้เพิ่งน้อยขอบคุณนะคะขอบคุณผ่านคลิปนี้นะคะเจมจังกับเพิ่งน้อยเนาะ ร่องเพื่อนจ้ะมุ่งว่ามันคือร่องเพื่อนอย่างไรตา
มิวสิก มิวสิก
มิวสิก
มิวสิก
มิวสิก มิวสิกคือเครื่องดนตรีอย่างนี้เหรอ จักร่องพื้นอย่างพระเจ้าผ้าใส่ก็เลยว่าเออยืมเขาเจ้ามาใส่เออมันใส่ดีก็เลยเด็ด ซื้อสรรหามานะราคาก็ย่อมเยาว่าก็ราคาแพงไม่รีจะมาซื้อนะคะ
น่ารักน่ารัก
ของถูกยิ่งใช้ดีของฟรียิ่งใช้เลิศนะจ๊ะ สโลแกนส่วนโตนะจ๊ะ ไม่หายถึงว่าคนกระทักแชทมาใน Facebook อ่ะ พี่แพรรี่ทำไมไม่ลงคลิปสักทีสินะ เขาก็บอกว่าแต่เฮ็ดคลิปอย่างว่าจะไปกินไปนู่นนี่นั่นแต่ว่าจมูกไม่ได้เข้าทีว่าจะไปกินซีฟู้ดอยากแห้งมื้อนั้น ยังกินไม่ได้ได้นะคะพี่น้องค่ะ แต่แบบเร็วเลย บางมือบ่นบ่ได้แล้วลงคลิปกะแม่เลยจะมักใส่มักจะไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กนะจ๊ะ รองพื้นนี่คือสำคัญมากเราต้องตบให้เนียนนะคะ ผู้ลังคนก็จะมีพงมีพับได้พับแบบเป็นรูปโค้งรูปไข่แต่แพรรี่บ่บ่มัก มันบ่สู่มือแม่พี่น้อง ใส่มือมันจะเป๊ะกว่า ไม่ได้ตัดใหม่เลยนี่ มืออื่นมือฮื้อมืออื่นยี่สิบห้า จะจะครบรอบตัดไหมแล้วก็ขอบคุณไปแฟนคลับจากทางอุบลบ่ขันจำบ่ผิดด้วยกันกันว่าเอาผิดกับขอโทษขออภัยกันแล้วกัน เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาเพิ่นนั่นสร้างแปดตลับมาให้แต่ยี่ห้ออีหยังอีตายี่ห้อหยังเนื้อนี่
บ่จักคือกันบ่ได้
น้องตาก็ได้บ่ ตาก็ได้สองสองสองตลับแพรรี่ก็ได้สองตลับมีบิวตี้บ่แล้วก็กระตองผู้นึง
อันลิส
ครั้งแรกเลยเด้นี่ที่ที่ลองใช้ปกติจะใส่แบบว่า
แป้งอันลิส
เป็นยี่ห้อนี่ใส่เบอร์สาม อันนี้เบอร์นี่ก็จะเป็นว่าเฉดแบบว่าเฉดบนดวงตานะ จะลองใส่เธอใส่ได้ที่อะไรบ้างตา
ใส่แล้วก็ดีอยู่มันเลิศอยู่
ใส่เบิ้งลองใส่เบิ้ง เบิ้งเป็นใส่สั่งเพิ่นนะนะ เพื่อที่จะใส่เป็นเบอร์สองนะคะเบอร์เข้มนะคะ จะใส่เป็นเบอร์สว่างไม่ได้ หน้ามันจะลอย ช่วงนี้เป็นช่วงเซ็กซ่านะคะจะดูเสียงดังไปหน่อยนะคะ เอานางแต่งแต่เวทีเนาะโอ้ยบทสวงพับหน่อย เบื้อง อันเบื้องบนท่าแป้งเลยแต่ว่าเบื้องล่างไม่ได้ท่าแป้ง มักใส่พับใหญ่มากกว่า จะตบปั้วปั้วปั้วลง ถือว่ามาลำก็แต่งหนาๆเถอะตี ทุกข่อยเต้นทั้งเวทีแล้วจ้าบ่ได้เป็นบ่เป็นสาวลำวงเพราะที่มันมาเกี่ยวไก่ฉีดก็ต้องแต่งแน่นๆไว้เลย โอ้ยเนียนอยู่นะแม่แต่หน้าฉันไม่เนียนเองอ่ะ ถ้าข้อนำ มันสิลอย
อิหยังก่อต่อ มันบ่ค่อยได้ยินเขาเจ้ามีเสียง มันบ่ค่อยได้ยินเขาเจ้ามี
หน้ามันยังดูขาวเขาต้องใส่ ขั้นตอนต่อไปเขาต้องเฉดหน้านะครับว่าหน้าเขายังหน้าเน่าบานนะจ๊ะเขาต้องเฉดหน้าโดยสีน้ำตาลนะจ๊ะ ใช้สีน้ำตาลโดยที่แบบว่า แบบสีน้ำตาลที่เห็นอลูมิเนียมแล้วแล้วประกล้าศถิ่มจ้า สีน้ำตาลเขาไม่ได้นะจ๊ะ กับแป้งแป้งนี่ห้างแห้งอีหลีประกล้าศถิ่มที่ต้นมันอีกแล้ว เป็นคนเสียดายของเป็นคนซื้อของยาก ตีกรอบหน้าไปก่อน
ผู้ใด นั่งนั่งอยู่ในรถฉันแต่งหน้าอยู่ผู้หญิงอยู่ทั้ง
แล้วก็เฉดเป็นเฉดขาวนะจ๊ะเป็นสีขาว พี่น้องมาเห็นเครื่องสำอางแพรรี่เพชรพี่น้องจะหัวขวัญนะ
อันที่ไปแก้มชมพู่มายืมแน่
พูดแบบไหน
อันชมพู่นั่น
โอ้ยบางทีพี่น้องค่ะอีป่อนมักจะมาหยิบห้องหนูได้เดียวนี่นะ
โอ้ยอย่ามาแต่งหลาย
ลงข่าวไปค่ะ สันดังแน่เพราะว่าเขาดังแหม่เขาต้องไปเสริมมาก เสริมมากเพราะว่าต้องไล่เอาอีกเพิ่มอีก โอ้ย ได้คลิปอยู่พี่น้อง ปัดแก้มนะจ๊ะก็จะไปแบบเรียบๆอีก เป็นสีชมพูหวานนะจ๊ะสำหรับในทอยมินิ เขาเป็นข้าวแต่แตงหลายแต่เด็กพี่น้อง น้ำตาลนะคะจุดน้ำตาลที่อัพมาเฉดหนักสีเดียวกัน ใส่เบอร์สองนะ ปัดคิ้ว แล้วก็เราจะใช้วิธีการปัดนะคะเราจะไม่เขียนนะคะ เราใช้สีน้ำตาลดำนะคะน้ำตาลกับผสมดำนะคะดำกับน้ำตาล ไป ตะเกียบ ระบายไปก่อนนะคะจะมาเขียนทีหลัง จะมาเขียนเอานะคะเขียนเอาเดี๋ยวเขาจะเขียนอีกทีนึง แล้วจะไปเขียว แต่แล้วก็คือแต่กำลังแต่งที่เด็กไปก่อน เป็นการพัฒนานาอยู่นะคะ แล้วก็อัพถ่ายนะคะไม่เป็นแบบดวงตามากมาย ไปเรียกกับเป็นว่าเห็นคนยังหนักเอ๋ ก็ลองกินเอาถึงมาได้ มันโดด พอคอยลงไปเรื่อยๆเขาจะเอาขนาดของนะ ยาวแล้วพี่น้องขายาวแล้ว เดี๋ยวเราจะทาลิปนะคะไปแบบรวดเร็วทันใจ แอนซักเขาจะเป็นหนักมากนะพี่น้องค่ะ ยืมอะไรเนอะหน่อย มีอย่างจากยานี่พี่น้องยืมตั้มเลยนี่นะ ก็เราก็สีใหญ่นี้นี่จากคนไปยืมแล้วหลาย เป็นการกรีดตานะคะกรีดตาคมๆไม่ใช่ว่ากรีดข้างบนนะคะกรีดข้างล่าง แค่นี้พอนะคะ ถ้าเขาแต่งหลายแหละมันจะเป็นกระเทยนะคะมันจะเป็นแดนไส้มันจะเป็นแดนกระเทย ไงอยู่ครับ คือจะไม่เห็นหลาย เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ แต่ก็ถึงกับว่าเสร็จกันแล้วถ้าก็ต้องเสร็จอาเชนยังเพิ่ม แต่แพรรี่ก็มาแต่งให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าแก้ตัวมาว่ามันง่ายหรือลงพื้นลงอย่างเดี๋ยวคลิปหน้าจะตัดตัวช่วงลงพื้นออกลงแป้งออกก็มาแต่งเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเฉดหน่อยอีกก่อนหนาบ่ได้หน่อยพี่น้องค่ะ อ่า ใช้แปรงเห็ดปวกเหมือนเดิมนะคะแปรงแบบบานเพอเวอร์แบบไม้ไม้กวาดอย่างแย่ยังนุ่มกว่านะคะ นั่นแหละเนาะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับทุกคนนะคะคลิปหน้าแพรรี่จะพาไปเบิ่งอย่างอีกรอติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะ